ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตติดดิน Freedom Life นะครับผม วันนี้เราอยู่ที่สัมมาฟาร์มนะครับ ก็ เจ้าเดิมนะครับสำหรับ <laughs> florida จุดเริ่มต้นของ พวกเรานะฮะ ก็มีอยู่2ต้นตรงนี้ต้นแม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ นะฮะอย่างที่คาดการไว้นะครับ ผมไม่ได้มาประมาณเดือนกว่าๆมั้ง นี่ครับ ผลที่ได้นะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับสำหรับต้นนี้นะก็ กี่เดือนแล้วผมจำไม่ได้ปลูกหลายเดือนอยู่นะฮะ ตอนนี้ต้องมีประมาณ 5 เดือนกว่าๆ6 เดือนมั้ง เดี๋ยวมานับหน่อกันนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7โอ้โห7หน่อนะครับ ประมาณ7หน่อนะครับสำหรับ ต้นนี้นะฮะ นี่นะครับ สภาวะที่เจอตรงนี้ก็คือว่าดิน เหนียว นะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะ มีปัญหาในช่วงวัยเจริญเติบโตของเขาเพราะว่ารากเขาจะแผ่ไกลนะฮะ อันนี้ดูต้นแรกไปนะครับ มาดูต้นของผมนะครับนี่ก็ เมื่อกี้ได้รื้อกาบ แต่งกาบไปบ้างฮะ ยังไม่ค่อยมีแรงมากก็เลยดึงได้แค่นี้นะครับ ก็นะครับ จะออกโทนเขียวเยอะนะครับออกโทนเขียวเยอะ นะครับ และช่วงหน้าร้อนนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะสู้แดดสบายนะครับ สู้แดดร้อยสบายนะฮะช่วงนี้ไม่ใช่แดดร้อยด้วยแดดร้อยยี่ฮะ ร้อนตับแตกนะครับ แล้วก็มาดูหน่อนะครับ ดูหน่อดูหน่อนี่จริงๆหน่อนี่คือหน่อแรกนะฮะ แต่นี่คือหน่อที่สอง แต่ใหญ่กว่า สูงไวกว่านะครับ ก็แปลกดูเหมือนกันนะฮะเรามานับหน่อกันนะฮะสำหรับหน่อนี้นะฮะ 1 2 3 4 5 6 6หน่อนะครับที่เห็นโผล่ขึ้นมานะฮะแต่คาดการณ์ว่า ยังจะมีข้างล่างอีกนะที่ยังไม่โผล่ขึ้นมานะครับ ก็ ค่อนข้างจะ อวบกว่าต้นนู้นนะครับสำหรับหน่อจะอวบแล้วก็ทรงจะดูเตี้ย นะครับใบดาบนะฮะ ทรงใบดาบเนี่ย florida นะครับเสน่ห์ของเขาก็ความด่าง ที่แบบสวยลงตัวนะครับ ก็ ตอนนั้นซื้อมาแพงนะครับตอนนี้ราคาลงหวบเลยโอ้โห ก็ยังไม่ได้ทำการขายนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะอยากยกกอก็ได้เนาะเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ อยากได้ราคาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวยกไปทั้งกอเลยไป <laughs> ก็ว่ากันนะครับผม นี่ครับ ต้นแม่สวยงามนะครับ แดดต่อให้แรงถึง100แดด100แดด120นะครับ ก็สู้ไหวนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สู้ไหวแน่นอน ก็ดูเวลาแล้วน่าจะอีก ไม่ถึงเดือนนะครับ ไม่ถึงเดือนก็น่าจะแยกหน่อได้แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ อยากให้หน่อมันใหญ่เพราะ florida เนี่ยมันเป็นกล้วยปราบเซียนจริงๆนะฮะ ส่วนใหญ่แยกไปจะไม่รอดนะฮะ ทำยากอยู่นะครับ หน่อปราบเซียนนะครับ florida นี่นะครับ ก็อาการค่อนข้างจะเหนื่อยครับผมก็เพิ่งหายจาก การเป็นโควิดนะฮะ และหนาวแย่เหมือนกันนะ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันเข้ามา Subscribe กันมานะครับ ให้ถึง10,000 sub ไวๆนะครับผม นะฮะตอนนี้ก็ใกล้จะแตะ 10,000 sub แล้วนะครับ ก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อาจจะ ยังไม่ได้ทำเป็นเรื่องเป็นราวสักเท่าไหร่นะฮะยังไม่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมทำสไตล์บ้านๆไม่ได้ edit ไม่ได้อะไรนะฮะก็เอาตามที่ อุปกรณ์เราพร้อม อุปกรณ์เรามีนะครับ ให้ดูง่ายนะครับ รับชมง่ายเข้ามาดูง่ายนะฮะก็ น่าจะโอเคแล้วเนาะ นะครับ ก็ใครอยากได้หน่อก็ติดต่อมานะครับสำหรับต้นนี้นะครับ หน่อสวยนะครับ ทรงตรงเดะสวยนะครับ ผมสวยนะครับ นี่จะเป็นเล่นฮาร์ปไปเลยนะฮะสวย นะราคาย่อมเยาวนะครับ อันนี้ก็จริงๆแล้ว เป็นของน้องปิงที่ดูแลให้ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้นานแล้ว ตอนนั้นซื้อมา ตั้งแต่ต้นยังเล็กอยู่นะครับ ประมาณ 50,000นะฮะ <laughs> ของผมนี่ซื้อมาต้นเล็กๆนะครับ ประมาณ 42,000 <laughs> ตอนนี้ราคาลงแบบ น่ากลัวมากนะครับ ก็ผมว่ากะจะขยายไว้ก่อนนะขยายไว้ก่อนสร้างจำนวนไว้นะครับ ยังไม่รีบขายนะครับ แต่ใครสนใจก็ทักมาเผื่อได้ขายใช้หนี้นะฮะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ชีวิตติดดิน Freedom Life ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ